วันนี้นะครับล้อยางออกดีเหมือนทุกวันนะครับเช้านี้ออกอีก 5-6 ลำนะครับนี่ครับชุดโปรงาน N5 SRR 8 ครึ่งออกนะครับยางซูแม็ก55นะครับนี่แต่กายเลสสายทางผมยังออกทุกวันครับวัน 2-3 ชุดวันนี้ยังออก2ชุดอยู่นี่ออฟศูนย์นะครับยางไคโซ่60ครับออกอีกแล้วนะครับเยอะเลยนะครับวันนี้ดูด้านหน้าร้านนะครับดูครับนี่โอ้โหพึบนะครับชุดโปรกำลังใส่ 2-3 คันกำลังจะใส่เนี่ย ล้อพร้อมยางออฟศูนย์นะครับ 18,500นะครับ แวะมาต่ำนะครับ มีงานเยอะมากนะครับเด็กกำลังรุมกันนะครับ นี่จอดรออีกนี่ย้ายแหนบนั่นชุดโปรนะครับ นี่กำลังใส่นะครับชุดโปร 18,500 ล้อพร้อมยางครับรอๆแบบนี้นะครับนี่ออกดีจริงๆล้อยางครับนี่นะครับ นี่ลูกค้ารอกันพึบเลยนี่งานครับ แน่นๆนะครับนี่ เด็กกำลังรุมครับยังถามลูกน้องผมเยอะไหมครับ40 กว่าเนี่ยดูคันนึงไง เขาชนกันเลยอ่ะคันนึงอ่ะ ครับนี่ครับ เรียงให้ทุกคันใจทุกคันนะครับ มันๆนะครับนี่